สวัสดีครับ พบกับ chang nong ช่างบ้านนอกจังหวัดขอนแก่นอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็บันทึกและก็จดจำกันไว้เพราะวันเวลาก็ผ่านพ้นไปนะครับ ผ่านพ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละวันแต่ละวัน วัน ที่มีแดดกับวันที่ไม่มีแดดนะครับ วันไหนที่มีฝน วันไหนที่ไม่มีฝนนะครับ เมื่อฝน ไปท้องฟ้าก็สว่างไสวชีวิตคนเราก็เช่นกันครับ ก็นั่นแหละ อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ สู้กันไป วันนี้ก็ถ่ายคลิปนะครับ สำหรับการใช้ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวต่ำตัดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาควบคุมอุณหภูมินะครับ ซื้อมาเขาก็จะมีตัวนี้มาให้นะครับ แต่เราไม่ใช้นะครับ เราไม่คุมอุณหภูมิละเราจะคุมแสงนะครับ เราจะคุมแสงแดดนี่ ถ้าตัวนี้กลับไปคุมอุณหภูมิก็ได้นะครับ ซึ่งในตัวนี้นี่มันก็จะมีค่าความต้านทานของมันอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเจอแสงนะครับ ความต้านทานก็จะน้อยนะครับ ถ้าเจอแสงน้อยนะครับ ความต้านทานก็จะมาก ตรงตรงกันข้ามกันนะครับ ตรงข้ามกันนะครับ ก็ เราก็เอาตัวนี้แหละนะครับ มา control แทนตัวนี้นะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับเซตค่าตั้งทีนี้ก็ คุณลูกค้านะครับ ที่ซื้อตัวนี้ไปแล้วอ้าว chang nong ก็ดีทีงั้นก็มาทำให้หน่อยติดตั้งให้หน่อยนะครับ ก็มาติดตั้งกับตัว control ปั๊มน้ำซึ่ง พี เอส สองสี่ห้า ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับอยู่ ยี่สิบ แอมป์ตัวนี้ก็ใช้ได้ถึงสามแรงนะครับสามแรงก็ลองให้ให้แล้วนะครับ ลองให้ท่านแล้ว ทีนี้นะครับวิธีการ ติดตั้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับที่ เราทำ jumper ไว้ให้นะครับ ซึ่งบอร์ดรุ่นใหม่นี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้เราก็จะทำจุดต่อไฟไว้ให้นะครับ ซึ่ง switching จากตรงนี้นะครับ switching จากตรงนี้นี่ เราจะทำจุดต่อไฟออกมาเพื่อที่จะใช้กับตัวแดดอ่อนนะครับ แดดอ่อนแดดแรงนะครับ ให้เขาทำงานนะครับ แล้วตัวนี้มี เพิ่มมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น output นะครับ output นี่เราสามารถที่จะขนานนะครับ ขนานตัวตัวนี้ได้อีกนะครับ โดยใช้ เอ็ม ซี ยู ตัวเดียวนะครับ Microcontroller ตัวนี้ ตัวเดียวนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเอา พันต่างๆที่ออกมาเนี่ยไป control อีกตัวนึง แล้วก็มาต่อ U V W ขนานกันได้ ไฟก็ต่อขนานกันได้ เพราะนั้นจาก ยี่สิบ แอมป์ก็จะกลายเป็น สี่สิบ แอมป์นะครับ แต่ สาม ตัวไม่เคยลองนะครับ สอง ตัวนี้เคยลองทำงานได้นะครับทำงานได้ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นปั๊มสามเฟสนะครับ ปั๊มสามเฟส Induction Coil นะครับ ซึ่งอ่าก็เราตัวนี้ก็จะเอาปั๊ม เอ ซี นะครับ ปั๊มหอยโข่ง เอ ซี เนี่ย อถอด คาปาถอด cap ออกนะครับ แล้วก็เอา cap มาใส่ขากลางนะครับ ส่วนหมุนซ้ายหมุนขวาก็เอาสองสายสลับกันนะครับ ก็ถือว่าก็ประหยัดไปนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณพันกว่าบาท หรือว่า เจ็ดแปดร้อย บาทก็มีปั๊มหอยโข่งเพราะนั้น เราสามารถที่มาใช้กับโซลาร์เซลล์โซลาร์เซลล์ก็อยู่ต่ำสุดก็สี่แผงสามแผงสี่แผงก็ว่ากันไปนะครับ แล้วแต่มีทุน ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ปิดเปิดนะครับ N N O N C นะครับอ่าตัวตัวนี้มันอยู่ในสภาพที่เป็น N O ก็ normal open นะครับ หมายความว่า open ก็คือไม่เชื่อมต่อกัน พอมีการสั่งการมามันก็จะเป็น N C หมายความว่าอ่า normal close นะครับอ่าก็จะต่อกันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์บวกนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยงลบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะยุ่งยากสักหน่อยเพราะเรายังไม่ได้ออกแบบมาต่อไปเราก็จะออกแบบมาเพื่อที่จะใช้กับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ก็ให้เสียบได้เลยนะครับสี่สายสี่สายต่อเลย jumper ต่อเข้าไปนะครับ จากนี้ไฟบวก สิบห้า โวลต์ออกมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟลบนะครับ ก็มาเข้าตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ เป็นสวิตช์นะครับ ส่วนวิธีการตั้งนะครับ วิธีการตั้งแล้วก็ตามคลิปเดิมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ก็การตั้งก็ไม่ยากนะครับ การตั้งครับ เราป้อนไฟเข้าไปครับ ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ตัวเลขหกสิบสองก็หมายความว่าความเข้มของแสงเนี่ยจะอยู่ที่หกสิบสองนะครับ นะครับ เราเอาเอาปิดนะครับ ความเข้มของแสงก็จะลดลงนะครับเอามือปิดนะครับ แต่ทีนี้วิธีการตั้งนะครับ เราจะตั้งอย่างไรนะครับ เราต้องกดเข้าไปที่ พี หนึ่ง นะครับ อ่า พี หนึ่ง นะครับ ตกขอบหรือเปล่า ฟังก์ชันที่ พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง นี่ก็จะมี ศูนย์ ถึง สามสิบ นะครับ ศูนย์ ถึง สามสิบ หมายความว่า สมมุติว่าอุณหภูมิที่ตอนนี้ที่ หกสิบสอง นี่ อ่า อุณหภูมิที่สมมุติว่า หกสิบ แล้วกันนะครับ ก็เลขไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บวกอีก สามสิบ นะครับ บวกอีก สามสิบ ก็เท่ากับ เก้าสิบ นะครับ เพราะนั้น พอถึง เก้าสิบ คือมันจะทำงานนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้ ก็สมมติว่าตอนนี้เราจะตั้งอุณหภูมิที่ให้มันต่ำสุดนะครับ ที่ หกสิบ นะครับ อุณหภูมิสูงสุด เก้าสิบ มันถึงจะทำงาน หมายความว่า แสงแดดต่ำสุดที่ หกสิบ นะครับ แล้วก็บวกไปอีก สามสิบ คือหน่วงไปอีก สามสิบ ถึง เก้าสิบ คุณถึงจะต้องทำงานนะครับ เรามาดูครับ ตอนนี้วิธีการตั้งนะครับ สมมติว่าเราเราจะตั้งตัว อ่าหกสิบ เราจะตั้งตัวอันดับหนึ่งก่อนนะครับ เราตั้งตัว หกสิบ เรากดไปเห็นไหมตอนนี้เราตั้งไว้ที่ เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ บวกสามสิบก็ต้องเป็นร้อยนะครับ แต่ทีนี้เราจะสาธิตการทำงานเฉยๆนะครับอ้าวเจ็ดสิบนะครับ เรากดไปครั้งหนึ่งตอนนี้เราสามารถที่จะตั้งได้ว่าอ่าแดดให้มันต่ำเท่าไหร่นะครับ เราก็บวกไปนะครับ มันจะไปถึงร้อยละครับ แล้วมันก็จะบวกอีกสามสิบนะครับ ครับ ก็ร้อยถึงร้อยสามสิบมันถึงจะทำงานหมายความว่าแสงแดดถึงร้อยสามสิบมันถึงถึงจะทำงานนะครับ แต่ตอนนี้เราอันนี้กดครั้งหนึ่งนะครับเอาใหม่ครับ ตอนนี้เราจะตั้งต่ำสุดก่อนนะครับต่ำสุด ให้เขาตัดที่เท่าไหร่ ครับ กดไปครับ อ่าตอนนี้เราจะทดลองนะครับเอาที่เจ็ดสิบนะครับ กดค้างไว้ครับ อ่าเจ็ดสิบครับ เอาง่ายๆครับเพราะว่าตกเลขครับครับ ปล่อยทิ้งไว้เขาก็จะเซตค่าทีนะครับ ครับ ทีนี้ เราจะไปตั้งค่า พี หนึ่ง นะครับ พี หนึ่ง ก็คือกดค้างไว้กระพริบหกครั้ง สี่ ห้า หกครับอันนี้ พี ศูนย์ นะครับ พี หนึ่ง แล้วก็ลบ บวกขึ้นนะครับบวกขึ้นแล้วก็กดปุ่มเซต ครับตอนนี้เราตั้งไว้แค่สิบนะครับเราตั้งได้ถึงสามสิบนะครับ เห็นไหมครับคือบวกสามสิบตอนนี้เราตั้งแค่บวกสิบเพราะว่าเราจะทดสอบให้ดูครับ เอาแค่สิบนะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ดื่มน้ำสักอึกหนึ่งนะครับเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนเดิมทีนี้ จากจุดนี้ที่เราตั้งไว้เจ็ดสิบนะครับ เจ็ดสิบ บวกสิบ เท่ากับแปดสิบนะครับ ปั๊มถึงจะทำงานนะครับ ปั๊มถึงจะทำงานตอนนี้มันหกสิบสี่นะครับแดดอ่อนปั๊มมันตัดละนะครับ แดดอ่อนละ ไม่ทำงานละพักผ่อนละครับผม อ่า มันจะต้องถึงแปดสิบนะครับดูนะครับตัวเลขมองเห็นชัดไหมครับ อ่าโอเคนะครับ ดูนะครับเราจะ ใช้ไฟส่องให้ถึงแปดสิบนะครับ อ่าโอเคครับแปดสิบแล้ว ทีนี้พอ แดดอ่อนนะครับ ต่ำกว่าเจ็ดสิบนะครับ ตัดแล้วครับ พอแดดมานะครับ แดดมาไปถึงแปดสิบนะครับอ่าสว่างแล้วนะครับ เอ้ยทำงานได้แล้ว แดดอ่อน ตัดนะครับเพราะนั้นก็ จะเป็นการ reset ตัวนี้นะครับ โดยที่ไม่ให้ตัว เอ็ม ซี ยู เจ้า Arduino ตัวนี้ทำงานนะครับ โดยการใช้ ชุดต่อชุดนี้นะครับ ที่ราคาถูกแล้วก็มาบวกกับ LDR หรือตัว วัดความเข้มของแสงตัวนี้นะครับก็ หาหรือสั่งซื้อกับช่างนงก็ได้นะครับชุดหนึ่งก็ไม่กี่บาทหรอกนะครับก็ คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้นะครับสำหรับที่เราจะไปใช้กับปั๊มน้ำ หรือหากที่ท่านจะไป control กับ อันอื่นนะครับเราอาจจะใช้ต่อจาก เอ็น โอ เอ็น ซี ตรงนี้นะครับต่อจากสวิตช์ตรงนี้ คือเราอาจจะใช้นะครับ คือตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ใช่ไหมครับที่ต่อออกมาจากตรงนี้นะครับเราก็เอาไปต่อเข้ารีเลย์นะครับ รีเลย์ที่ ใช้ไฟมากขึ้นนะครับจ่ายกระแสได้มากขึ้น ตัวนี้ก็ไป control นะครับ control อะไรอีกก็ว่ากันไปนะครับรีเลย์สองร้อยยี่สิบ หรือว่ารีเลย์ จะเป็น ดี ซี ที่กระแสสูงนะครับ ดี ซี นะครับกระแสสูงขึ้นนะครับหน้า contact ก็ใหญ่ขึ้นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น low power switch นะครับตัวนี้เป็น low power switch ตัวนี้เป็น high power switch นะครับก็ apply กันไปใช้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นสั้นๆนะครับ ที่เอาไปใช้นะครับแล้วแต่ท่านประสงค์จะใช้งานกับอะไรเพราะว่าเอาตัวตรวจจับ อุณหภูมิตัวนี้ ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์เก้า นะครับหรือ เอช ดับเบิลยู ห้าห้าเจ็ด นะครับตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์เก้า หรือ เอช ดับเบิลยู ห้าห้าเจ็ด ตัวนี้ก็จะเป็นรหัส อ่า อ่า ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์เก้า นะครับ ดับเบิลยู หนึ่งสองศูนย์เก้า หรือ H ห้าห้าเจ็ด นะครับ เอช ดับเบิลยู ห้าห้าเจ็ด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นชิปตัวเดียวกันนะครับเพราะนั้นเราก็สามารถที่จะ apply มาใช้ได้นะครับก็ง่ายๆเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสุขภาพดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าจนอย่าป่วยนะครับแต่ที่เรารู้นี่ตอนนี้เมียนี่เป็นคนจนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าได้บัตรคนจนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ